ชื่อพัชชนุดมนะคะเป็นนักร้องค่ะแล้วก็มีวงตัวเองนะคะชื่อชนุดม ถ้าเรามีหน้าที่ในการที่จะทำเพลงแล้วเป็นเพลงร็อก เราไม่ใช่อยากให้มันเป็นแค่ entertainment เฉยๆรู้สึกว่ามันน่าจะ เสียดสีหรือสอดแทรกอะไรบางอย่างได้เราก็เลยพยายามเขียนอะไรที่มันเกี่ยวกับสังคมเพราะเรารู้สึกแบบนั้นเรารู้สึกว่าฉันอยากตะโกนแบบ อย่างเงี้ยให้มันให้มันให้มันเป็นภาษาที่เรารู้สึกว่าเรากำลังวิจารณ์อะไรอยู่ในอัลบั้มอะไรเงี้ยโลกที่สามของเราคือแบบสำหรับคนเราก็จะรู้สึกเป็น negative แบบโลกที่สามเพศที่สามอะไรเงี้ยแต่สำหรับเรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันก่อเกิดตัวเราเพศไม่เท่ากับสภาพสำหรับเราคือใช่เพศไม่มีทางตัดสินได้ว่ามนุษย์ เป็นเพศอะไร มนุษย์เป็นตัววางเพศเองมาโดยเป็นกรอบให้มันเองแต่จริงๆแล้วสภาพคือตัวตน ที่ไม่สามารถวางกรอบอะไรได้เลย เราเป็นตุ๊ดตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่จำความได้เลยแล้วเราก็รู้สึกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดของเราคือพ่อแม่เราโคตรรักเราเลยแล้วรู้สึกว่าตรงนี้เราได้ความอบอุ่นไปแล้วฉะนั้นเราไม่รู้สึกว่าการที่คุณข้างนอกที่จะมาหาว่าให้เราเป็นอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่ได้แบบมีผลกระทบกับเราเพราะพ่อแม่เรายอมรับเราได้แล้วมันก็คือจบไปแล้วอะเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้แตกต่าง สิ่งที่แตกต่างสำหรับเราก็คือคนที่ตัดสินคนอื่นมากกว่านั่นคือเขากำลังขาดอะไรแล้วเขาต้องการให้คนอื่นเหมือนเขา
เออชื่อนัทครับ เรียนแฟชั่นมัณฑนศิลป์ครับศิลปากร เป็นคนชอบทำงานฝีมืออยู่แล้ว ตอนประถมน่าจะป ห้า ป หก มันจะมีเรียนวิชาการงานอาชีพอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับ แล้วอาจารย์ก็ให้ทำพวกเย็บผ้าโน่นนี่นั่นแล้วแบบมันตื่นเต้นมากก็เริ่มชอบมาเรื่อยๆ ใช่เป็นผู้ชาย <laughs> ถ้าคนที่ที่อยู่ด้วยกันตลอดเขาก็ เข้าใจว่าเป็นผู้ชาย คือก็ไม่ได้ซีเรียสว่าแบบว่าคนจะมองยังไง เพราะว่าเราก็เป็นของเราแบบเนี้ย ช่างฝีมือในราชสำนักเมื่อก่อนมันก็เป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่ ทำไมสังคมถึงชอบคิดว่าเป็นงานของผู้หญิงในการเย็บปักถักร้อย ผู้ชายมันก็มันก็ทำได้ผมผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ คือที่ทำชุดผู้หญิงเพราะว่าเราชอบทำงานฝีมือ พอทำเสื้อผ้าผู้หญิงปุ๊บ เราก็ใส่ความเป็นตัวเราเข้าไปได้ได้เยอะมากกว่า อ๋อที่ใส่ชุดผู้หญิง คือเมื่อก่อนก็แบบ ก็กลัว กลัวที่จะที่จะมีคนมองว่าเชื่อมึงเป็นตุ๊ด แต่พอเวลาผ่านไปนานๆปุ๊บเราก็มีแต่เพื่อนๆผู้หญิงแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นเพศทางเลือกทั้งหมดเลย พอเราใส่แต่งตัวเป็นผู้หญิงปุ๊บมันรู้สึกว่าเรามีความสุขกับมัน พอเรามีความสุขกับมันในการได้แต่งในการได้ทำอะไรพวกนี้ ใครพูดอะไรเราก็แบบเก็บมาฟังบ้าง แต่ไม่ได้เอามาปิดกั้นตัวเองอะครับ การแต่งกายในชีวิตปกติทั่วไป ถ้าเราแต่งผิดแปลกไปจากคนอื่นๆสักหน่อยแล้ว ทุกคนก็จะจับจ้องละผมเป็นผู้ชายใช่ครับ ก็แต่งหญิงบ้าง หรือว่าเอามา mix ให้มันอยู่ร่วมกันแล้วก็เป็นตัวเราโดยที่ไม่ต้องมามองแล้วว่าเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงมากกว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อนานาค่ะ เป็นผู้ก่อตั้งเพจไทยคอนเซนต์ค่ะ ที่มาก็คือว่าเพื่อนเราถูกละเมิดทางเพศโดยเพื่อนในคณะ ไม่ได้อยากเถียงให้คนนี้คนเดียว เราอยากให้สังคมมันมีความเข้าใจที่ถูกต้อง ก็เลยทำเพจขึ้นมา การข่มขืนหรือการละเมิดแม่งเกิดกับใครก็ได้ โดยใครก็ได้ เช่นเกิดกับแฟนจากคนรู้จักจากคนที่เดทกัน หรือคนที่เคยเอากันแล้ว แม่งก็ข่มขืนกันได้ทั้งนั้น ทุกแวดวงอ่ะมันถูกสั่งสอนมาแบบนี้หมดว่าผู้ชายถ้ามีโอกาสให้พยายามหาโอกาสทำอ่ะ หลังจากที่มีคนรู้ว่าเราช่วยเพื่อนเราทำอ่ะ แม่งก็มีผู้หญิงในคณะมาบ่นกับเราว่าเคยเจอเคยเจอแบบ เจ็ดแปด คนอ่ะ ตอนนั้นเราอยู่ประมาณปีหนึ่งปีสอง แล้วก็ไปปาร์ตี้ทุกคนก็เมาอะไรเงี้ย แล้วเหมือนพอเราเมาอ่ะเขาก็แบบอุ้มเราไปบนห้องเว้ย แล้วก็พยายามถอดเสื้อผ้าเรา แล้วก็พยายามที่จะข่มขืนเรา คือเราก็ทำมือปฏิเสธว่าแบบไม่อะไรเงี้ย แต่เขาพยายามเข้ามาเว้ย ทีนี้แม่งเข้าไม่ได้เลยใช้มือเราไปชักว่าว คือเขาเป็นเจ้าบ้านนึกออกปะ กูคือเด็กที่มาจากเชียงใหม่ เออไม่รู้จักคนอื่นนะ นี่คือคนที่กูรู้จักไม่กี่คนในกรุงเทพในวันถัดมาเราก็เสแสร้งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับทั้งสองคน ก็ทำอย่างนั้นมาห้าปี ทักไปหลังจากทำเพจเองว่าตอนนั้นเราจำได้เราไม่โอเค เออตราบใดที่มันไม่หายไปกูก็จะต้องทำไปเรื่อยๆ ไม่งั้นมันแบบเหมือนแพ้อะ เออ ไม่อยาก ไม่อยากแพ้กับอะไรแบบนี้
เราชื่อนัททีเราชื่อเกรียงไกร ชื่อเล่นชื่อทีฮะ เป็นสมาชิกวงจินตะมริลา แล้วก็คณิษฐา เชื่อว่าหลายความคิดของเราอ่ะมันมันเกิดจากความถามว่าทำไมชีวิตมึงต้องแบบนี้เท่านั้นเพื่อที่จะอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราชอบผู้ชาย สิ่งที่เรารู้ตอนแรกคือว่าเราจะบอกที่บ้านยังไงวะ ถ้าเกิดเขารู้ว่าเราแม่งชอบผู้ชายอย่างเงี้ย เราจะมีกลุ่มได้หรือเปล่า กลายเป็นเด็กที่แบ่งตัวเองจากสังคม คือด้วยความที่ character เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ เพื่อนจะแปลกใจมากกว่า พอรู้ว่าเฮ้ยมึงเป็นเหรอมันเป็นนิยามและวัฒนธรรมเฉยๆอะพอมันเห็นคนนึงว่าเป็นแบบนั้นแล้วเป็น character ที่น่าจดจำมันก็เลยเป็นอุปทานหมู่ไปเองว่านั่นคือ fact นั่นคือความจริง ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ความจริง ความจริงก็คือคนนึงเกิดมาเป็นอะไรก็ได้ พอเขามาเจอเราแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ เขาก็เลยไม่ได้สงสัยว่าเราจะเป็นหรือไม่เป็นเรามองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พร้อมจะเป็นอะไรก็ได้ ถ้าเกิดสิ่งนั้นคือสังคมส่วนใหญ่บอกว่าดี เขาจะไม่สนใจเหตุผลว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่แย่ ในยุคหนึ่งตุ๊ดเกย์กระเทยถูกมองว่าเป็นโรค เป็นโรคจิต มันก็จะเป็นสิ่งที่แย่เห็นไหมว่าในยุคหนึ่งอยู่ๆตุ๊ดเกย์ก็กลายเป็นตัวตนของความล้ำสมัย ตัวตนของความเปิดกว้างความครีเอทีฟ พอกำหนดความแบบนี้ปุ๊บก็กลายเป็นว่าสังคมเปิดกว้างทันที ทั้งที่จริงๆแล้วตุ๊ดอยู่ที่เดิม เกย์อยู่ที่เดิม เป็นมนุษย์เหมือนเดิมความคิดแบบเดิมทั้งสิ้นเพศก็คือเพศสภาพก็คือสภาพคือเราเราเรารู้สึกชอบประโยคนี้นะแล้วเราก็รู้สึกว่าสิ่งนี้แม่งคือ คือสิ่งที่เราพูดตั้งแต่ต้นจนจบ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกุลยาเทียนวงศ์เสถียรนะคะ ชื่อเล่นชื่อไมค์ค่ะ ตอนนี้เป็น Creative Art Director อยู่ที่ Ogilvy and Mather Thailand ค่ะ ตอนมัธยมเราไปเรียนโรงเรียนหญิงล้วน เขาให้ตัดผมสั้น แล้วหน้าตาเราไม่ได้เป็นผู้หญิงจ๋าขนาดนั้น มีผู้หญิงเข้ามาคุยด้วย ก็เลยทำให้เราอยากลองดูว่าเออ ถ้าคบกับผู้หญิงลองคุยกับผู้หญิงมันจะเป็นยังไง ตอนที่เราเป็นทอม เราไปชอบตุ๊ด คือเขาเป็นครูฝึกสอนที่โรงเรียน แล้วเราก็เลยลองจีบเขา แล้วเขาก็เลยยอมคุยกับเราทั้งที่เราเป็นทอม ก็น่ารักดีนะ มันก็เหมือนเวลาเราไปคบผู้หญิงแหละ แต่แค่สถานะหรือว่าเพศเราไม่ได้เหมือนกัน ตอนนี้เป็นผู้หญิงแล้ว ถ้าช่วงที่เป็นทอมก็จะมีผู้ชาย มีผู้หญิง มีคนที่เป็นดี้ แล้วก็มีเกย์ มีตุ๊ด อะไรอย่างเงี้ย เข้ามาจีบบ้าง ไม่ได้แตกต่างกันมากนะ แต่ละเพศที่เราคบมา มันขึ้นอยู่กับว่านิสัยของคนคนนั้นเป็นยังไงมากกว่า ช่วงที่มหกอ่ะ แล้วขึ้นปีหนึ่งเราเลิกเป็นทอม โดนจัดเยอะมากจากแฟนเก่า จากเพื่อนแฟนเก่าหรือใครก็ตาม เอ้ยทำไมเดี๋ยวนี้แรดจังเลย แล้วก็แบบจิกจิกกัดกัดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณคิดว่าเราเป็นแบบนี้ แล้วคุณไม่ชอบ แต่สุดท้ายแล้วเราต้องเปลี่ยนเพื่อคุณเหรอ คุณไม่ได้มีผลอะไรกับในชีวิตเราเลยอะเราอยู่ของเราเรามีความสุข ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็แค่ออกไป พอเราไปตัดสินคนอื่นเนี้ย มันทำให้ตัวตนของคนคนหนึ่งมันหายไป เรารู้สึกว่าอันเนี้ยน่ากลัว เพศไม่เท่ากับสภาพ เราก็คิดว่าคงเป็นคนคนหนึ่งที่อยากทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองมีความสุขมั้ง